สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชี้เป้าหนังเด็ด Channel คลิปนี้เราจะมาสปอยหนังรักโรแมนติก แฟนตาซีต้นตำรับหนังรักข้ามเวลาจาก Netflix กันบ้างนะครับ กับเรื่อง Il Mare ลิขิตรักข้ามเวลานำแสดงโดยจวนจีฮุนและลีจุงแจ เรื่องราวของคิมอุนจู นักพากย์สาวสวยผู้อาภัพรัก และฮันซองหยวน สถาปนิกหนุ่มผู้รักสันโดษ ซึ่งทั้งคู่นั้นได้เคยอยู่ที่บ้านเช่าริมทะเลหลังหนึ่ง ที่ชื่อว่า il mare เหมือนกัน แต่คนละช่วงเวลา ซึ่งหลังจากที่อูจูย้ายออกจากบ้าน il mare ไปแล้ว ต่อมาซองหยวนก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ต้องแปลกใจ เมื่อได้เปิดอ่านจดหมายฉบับหนึ่ง ที่อูจูเขียนทิ้งเอาไว้ ที่ตู้จดหมายหน้าบ้าน il mare เพราะท้ายจดหมายเธอลงท้ายไว้ว่า ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ในขณะที่เขาอยู่นั้นเป็นปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งก็แปลว่า ทั้งสองคนนั้นอยู่คนละห้วงเวลาที่ห่างกันอยู่สองปี แล้วด้วยเหตุอันใดจดหมายถึงถูกส่งย้อนเวลากลับมาได้ หรือมันจะเป็นแค่เหตุบังเอิญ อะไรคือความลับของบ้าน il mare และสุดท้ายแล้ว พวกเขาทั้งคู่จะได้พบเจอกันหรือไม่ เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไร เราไปติดตามรับชมสปอยกันต่อได้เลยครับ หนังได้เริ่มขึ้นในช่วงคริสต์มาสปลายเดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คิมอูจู นางเอกของเรากำลังจะย้ายออกจากบ้านริมทะเลหลังหนึ่ง ที่เธอเคยเช่าอยู่ เพื่อไปอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ ซึ่งใกล้ที่ทำงานของเธอ และเธอก็ทำงานเป็นนักพากย์เสียง ซึ่งก่อนที่เธอจะย้ายออกก็ได้เขียนจดหมายทิ้งเอาไว้ ที่ตู้จดหมายหน้าบ้าน ฝากถึงผู้เช่าคนต่อไป ว่าเธอกำลังรอจดหมายสำคัญฉบับหนึ่งอยู่ และหากผู้เช่าคนต่อไปได้รับจดหมาย ก็ให้ช่วยส่งต่อให้เธอด้วย ตามที่อยู่ที่เธอทิ้งไว้ให้ ดูเหมือนว่านางเอกกำลังรอจดหมายจากคนรักของเธออยู่ ซึ่งตอนนี้เขาได้ไปทำงานเป็นนักแสดงอยู่ต่างประเทศ ต่อมาซองหยวน พระเอกของเราก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ และเขาก็ได้ตั้งชื่อบ้านหลังนี้ว่า il mare ซึ่งแปลว่าบ้านริมทะเล วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังติดไฟคริสต์มาสที่ต้นไม้หน้าบ้านอยู่นั้น บังเอิญว่าเขาได้ไปเปิดดูตู้จดหมาย และก็ได้พบกับจดหมายฉบับนั้นของนางเอก ที่ได้เขียนทิ้งเอาไว้ เขาจึงได้เปิดอ่านข้อความในจดหมาย แต่ก็ต้องแปลกใจเมื่อนางเอกลงท้ายจดหมายว่า คิมอูจู ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ช่วงขณะที่พระเอกอยู่นั้น เป็นช่วงคริสต์มาสของเดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะช่วงเวลานั้นห่างกันถึงสองปี ทำให้พระเอกไม่ได้สนใจอะไร เพราะคิดว่าคงมีคนแกล้งเขียนทิ้งเอาไว้ ส่วนนางเอกที่ได้ย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งใหม่กับหมาตัวน้อยของเธอก็รอคอยโทรศัพท์จากคนรักของเธออย่างใจจดใจจ่อแต่ก็ต้องผิดหวังเพราะดูเหมือนว่าเขาจะไม่เคยติดต่อกลับมาเลยผ่านไปวันแล้ววันเล่าก็ไม่มีวี่แววเธอได้แต่มองดูรูปถ่ายเพื่อให้หายคิดถึงและคอยแวะเวียนไปดูตู้จดหมายที่บ้านเช่าริมทะเลอยู่เป็นระยะเพื่อดูว่าจะมีจดหมายส่งมาบ้างไหมแต่ก็ไม่มีวี่แวว และวันหนึ่งพระเอกก็ได้แวะมาซื้อบุหรี่ที่ร้านค้าแถวบ้าน il mare เขาเลยถามคุณลุงเจ้าของร้านว่ามีคนเคยมาอยู่ที่บ้านหลังนั้นก่อนเขาไหมคุณลุงก็บอกว่าไม่มีเพราะบ้านหลังนั้นเพิ่งสร้างเสร็จก่อนที่เขาจะปั่นจักรยานกลับมาบ้าน และก็ได้พบกับลูกสุนัขตัวน้อยหน้าตามอมแมมที่ดูเหมือนจะหลงทางมาและไม่น่าจะมีเจ้าของสุดท้ายเขาก็เลยรับเลี้ยงเจ้าหมาน้อยเอาไว้ และวันต่อมาแฟนเก่าของพระเอกก็ได้แวะมาหาเขาเพื่อจะเอาแบบบ้านที่เขาเคยออกแบบมาให้ก่อนที่เธอจะบอกลาเขาและบอกว่าเธอจะไปเรียนต่อที่เมืองนอกและคงต้องรักษาแผลใจสักพักซึ่งเขาก็อวยพรขอให้เธอโชคดีและดูเหมือนว่าสาเหตุที่เขาต้องย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ก็เพราะเรื่องนี้นี่เองต่อมาด้วยความข้องใจพระเอกจึงได้ตัดสินใจเขียนจดหมายหานางเอกตามที่อยู่ของเธอโดยบอกว่าเขาเป็นผู้เช่ารายแรกของบ้าน il mare และจดหมายของเธอก็บังเอิญตกมาถึงมือเขาและคิดว่าเธอคงกำลังรอจดหมายฉบับสำคัญอยู่และเพื่อกันความผิดพลาดเขาจึงบอกให้เธอลองเช็คที่อยู่ที่ส่งจดหมายให้ดีอีกทีและถามว่าเธอรู้ได้ยังไงว่าบ้านหลังนี้ชื่อ il mare เพราะเป็นชื่อที่เขาเพิ่งตั้งขึ้นก่อนที่จะลงท้ายจดหมายว่าฮันซองหยวน ยี่สิบแปด ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากนั้นนางเอกก็ได้มีโอกาสเข้ามาที่บ้าน il mare อีกครั้งซึ่งตอนนี้ก็มีแต่ความว่างเปล่าเพราะยังไม่มีใครมาเช่าอยู่และเธอก็ได้พบกับกระดาษแผ่นหนึ่งตกอยู่ในบ้านซึ่งมันเป็นแบบบ้าน il mare ที่ไม่รู้ว่าใครทำตกเอาไว้และเมื่อเดินมาดูที่ตู้จดหมายหน้าบ้านเธอก็ได้พบกับจดหมายที่พระเอกเขียนถึงเธอและด้วยความสงสัยว่าพระเอกนั้นเป็นใครและคิดว่าเขาเล่นตลกกับเธอเพราะเขาลงท้ายจดหมายด้วยปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เธอจึงได้เขียนจดหมายตอบกลับพระเอกไปว่าไม่รู้ว่าจดหมายของเธอนั้นตกไปถึงเขาได้ไงและหวังว่าเขาคงไม่ได้เล่นตลกกับเธอและบอกอีกว่าอย่าละลาบละล้วงจดหมายของเธอก่อนที่จะลงท้ายว่าคิมอูจู ยี่สิบเก้า ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และปลอว่านายไม่ได้อยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จริงๆหรอกซึ่งเมื่อพระเอกได้อ่านจดหมายที่นางเอกตอบกลับมาเขาก็มองไปที่ตู้จดหมายหน้าบ้านด้วยความสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมจดหมายของนางเอกที่อยู่ในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า ถึงได้ย้อนเวลามาโผล่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นี้ได้ และก่อนที่เวลาจะเข้าสู่ช่วงปีใหม่ ซึ่งทั้งนางเอกและพระเอกต่างก็อยู่ฉลองเข้าดาวคนเดียวอย่างเงียบเหงา และระหว่างนั้นทั้งสองคนต่างก็เขียนจดหมายโต้ตอบกันอยู่เรื่อยมา หลังจากนั้นนางเอกก็ได้เอาจดหมายฉบับหนึ่งที่พระเอกเขียนถึงเธออ่านให้เพื่อนเธอฟัง และท้ายจดหมายก็ลงท้ายว่าฮันซองหยวน เจ็ด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และมีปลอว่าขณะนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จริงๆ แต่เพื่อนนางเอกก็ไม่เชื่อ และบอกว่าเธอนั้นเพี้ยน เพราะขณะที่เธออ่านจดหมายให้เพื่อนเธอฟังอยู่นั้น ก็เป็นช่วงเดือนมกราคม ปี สองพัน ต่อมานางเอกได้เขียนจดหมายถึงพระเอกและบอกว่าถ้านายอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จริงๆ หิมะจะเริ่มตกในวันที่ เก้า มกราคม และให้ระวังไวรัสตัวใหม่ระบาด และเมื่อถึงเวลานั้น หิมะก็ตกลงมาจริงๆ จนทำให้พระเอกนั้นเป็นหวัด เขาจึงได้เขียนจดหมายตอบกลับนางเอก โดยบอกว่าหิมะตกลงมาจริงๆตามที่เธอบอก และแซวว่าเธอต้องเป็นพวกร่างทรงแน่ๆเลย แต่เขาก็ไม่เชื่อหรอกว่าเธอนั้นจะอยู่ในอนาคตจริงๆ ซึ่งดูเหมือนตอนนี้ทั้งคู่ก็ดูจะสนิทสนมกันมากขึ้น จากการเขียนจดหมายโต้ตอบกัน แม้จะไม่เคยเจอกันมาก่อนก็ตาม ต่อมาพระเอกก็ได้มาดูอพาร์ตเมนต์ตามที่อยู่ที่นางเอกเขียนบอกไว้ และพบว่ามันมีอยู่จริง และตอนนั้นก็กำลังก่อสร้างอยู่ ทำให้เขาเริ่มเชื่อว่านางเอกนั้นพูดจริง และอยู่ในอนาคตจริงๆ ต่อมาพระเอกก็ได้เขียนจดหมายถามนางเอกว่า เธอได้เลี้ยงหมาเอาไว้หรือเปล่า เพราะเขาสงสัยว่าจะเป็นหมาหลงทางตัวเดียวกับที่เขาเลี้ยงเอาไว้ ซึ่งนางเอกก็ถามว่าโคล่านะเหรอ และบอกว่าคุณเลี้ยงมันมาก่อน ทำไมถึงได้ทิ้งมันล่ะ เพราะเธอเจอมันอยู่ที่บ้าน il mare ตอนที่เธอย้ายเข้าไป เหมือนมันรอคอยเจ้าของที่อยู่ๆก็หายไป และบอกว่ามันชอบนอนหงายเหมือนคนใช่ไหม ซึ่งพระเอกก็หันไปคุยกับโคล่าที่กำลังนอนหงายอยู่บนที่นอนพอดี เหมือนที่เธอบอกไว้ไม่มีผิด เขาจึงได้เขียนจดหมายตอบเธอว่า มันจะต้องมีมิติระหว่างเวลาแน่ๆ เพราะหมาไม่น่าจะอยู่ในที่สองแห่งในเวลาเดียวกันได้ และสาบานว่าตอนนี้โคล่าก็อยู่กับเขา ทำให้นางเอกก็เริ่มเชื่อเรื่องของมิติเวลาเหมือนกัน เธอจึงได้ไปที่ตู้จดหมายหน้าบ้าน il mare และได้เอาที่คาดผมใส่ไว้ เพื่อจะพิสูจน์ว่าตู้จดหมายนี้มันคือจุดเชื่อมต่อระหว่างห้วงเวลาหรือไม่ และเมื่อพระเอกมาเปิดตู้จดหมายดู เขาก็พบกับที่คาดผมของนางเอกจริงๆ ที่เธอใส่เอาไว้ ทั้งคู่เลยเชื่อว่าตู้จดหมายนี้แน่ๆ ที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างห้วงเวลา หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เขียนจดหมายหากัน และได้ส่งของให้กันตลอด และดูเหมือนพวกเขาก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อกันไม่น้อย ถึงแม้ว่าลึกๆแล้ว ทั้งคู่จะยังคงรอคอย การกลับมาของคนรักเก่าอยู่ก็ตาม ซึ่งต่างก็คอยเขียนจดหมายปลอบใจ และให้กำลังใจกันอยู่ตลอด ต่อมานางเอกได้เขียนจดหมายหาพระเอกและบอกว่า เธออยากได้เครื่องบันทึกเสียงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คืน ซึ่งเธอบอกเขาว่า เธอลืมเอาไว้ที่สถานีรถไฟ ตอนที่นั่งรอรถที่ม้านั่งตัวสุดท้ายและบอกว่าถ้าเขาไปที่นั่นเขาก็จะได้พบเธอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และต่อมาเมื่อพระเอกไปถึงที่สถานีรถไฟตามวันเวลาที่นางเอกบอกไว้เขาก็ได้พบเธอจริงๆแต่ก็ไม่ทันได้ทักนางเอกก็ขึ้นรถไฟไปพอดีและได้ลืมเครื่องบันทึกเสียงเอาไว้จริงๆหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ส่งเครื่องบันทึกเสียงคืนให้นางเอกทางตู้จดหมายหน้าบ้านและเมื่อได้เปิดฟังเธอก็ดีใจมากที่ได้ยินเสียงของพระเอกจริงๆเป็นครั้งแรกซึ่งเขาได้อัดเสียงถึงเธอไว้โดยบอกว่าเขาคือซองหยวนและหวังว่าเธอคงได้รับของแล้ว และต่อมานางเอกก็ได้ส่งที่ปิดหูกันหนาวและปลาเป็นๆมาให้พระเอกเลี้ยง เมื่อเขาเปิดดูก็ยิ้มอย่างดีใจซึ่งนางเอกก็บอกว่าถ้าเขาอยากได้อะไรในปี สองพัน ก็บอกเธอได้เลยเธอจะส่งมาให้ ต่อมาเพื่อนของพระเอกได้มาหาเขาที่ทำงานและบอกว่าป้าของนายมาหาฉันและขอให้ฉันช่วยมาบอกนายให้ไปเยี่ยมพ่อของนายหน่อยซึ่งตอนนี้พ่อของพระเอกนั้นป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลและเขาก็มีปมเรื่องพ่อมาตั้งแต่เด็กเพราะพ่อได้ทิ้งเขาและแม่ไปตั้งแต่เขาอายุได้เจ็ดขวบเขาจึงได้ขอให้นางเอกช่วยหาประวัติศาสตราจารย์ฮันซอกจินซึ่งเป็นพ่อของเขาให้หน่อยและหลังจากนั้นไม่นานพ่อของพระเอกก็เสียชีวิตลงทำให้เขาเสียใจมากเพราะจริงๆแล้วพระเอกนั้นรักพ่อมากและต่อมานางเอกก็ได้ส่งหนังสือประวัติของพ่อไปให้พระเอกซึ่งเมื่อเปิดดูก็ยิ่งทำให้เขาเสียใจมากเพราะจริงๆแล้วบ้าน il mare พ่อของเขานั้นเป็นคนสร้างและมันก็สร้างมาจากความรักที่พ่อมีให้กับเขานั่นเองซึ่งเขาไม่เคยรู้มาก่อน เย็นวันต่อมาพระเอกได้ไปดักรอนางเอกที่สถานีรถไฟและเขาก็ได้พบกับเธอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เป็นครั้งแรกเขาได้ไปนั่งข้างๆเธอที่นั่งรอรถไฟอยู่และก็พยายามมองเธอแต่เธอก็ไม่รู้จักเขาก่อนที่รถไฟจะมาพอดีและเธอก็ได้ขึ้นรถไฟไปปล่อยให้พระเอกยืนยิ้มอยู่คนเดียวด้วยความดีใจและรีบกลับไปเขียนจดหมายหานางเอกว่าเขาได้พบกับเธอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แล้วที่สถานีรถไฟ พร้อมกับส่งถุงมือกันหนาวไปให้นางเอกเป็นของขวัญด้วยและบอกว่าเขาอยากพบเธอเหลือเกินนางเอกเลยเขียนตอบกลับไปว่าถ้าอยากพบเธอให้เขาไปที่เกาะเชจูเพราะอาทิตย์หน้าเธอจะกลับไปเยี่ยมบ้านพร้อมกับส่งรูปชายหาดสวยๆแถวบ้านไปให้เขาดูและบอกว่าถ้าเขาเห็นที่นั่นเขาต้องอยากสร้างบ้านริมทะเลแน่ๆก่อนที่จะบอกวันนัดพบกันเป็นวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพัน เวลาบ่ายสามโมงตรงและบอกอีกว่าอย่าลืมนะว่ามิติของเราต่างกันเธอมีเวลาเตรียมตัวแค่อาทิตย์เดียวแต่เขามีเวลาเตรียมตัวตั้งสองปีและต่อมาเมื่อถึงวันนัดพบพระเอกก็ไม่ได้ไปตามนัดแต่นางเอกก็ได้เจอกับบ้านที่กำลังก่อสร้างอยู่ริมหาดตรงที่เธอนัดพบกับพระเอกพอดีซึ่งสถาปนิกที่คุมงานก็บอกว่าเพื่อนของเธอเป็นคนออกแบบบ้านหลังนี้เองและเขาจะอุทิศให้กับผู้หญิงที่เป็นรักแท้ของเขา จากนั้นนางเอกก็ได้เดินไปตามชายหาดด้วยความผิดหวังที่พระเอกไม่ยอมมาตามนัดและเมื่อกลับมานางเอกก็ได้เขียนจดหมายหาพระเอกและบอกว่าเธอรอคอยเขานานเหลือเกินและบอกว่าสองปีเป็นเวลาที่ยาวนานสำหรับเขาแต่เธอก็ยังหวังว่าเขาจะมาตามสัญญาแต่ก็ตัดพ้อว่าเธอคงหวังมากเกินไป และถามพระเอกว่าคุณมัวทำอะไรอยู่ในระยะเวลาสองปีนั่นซึ่งจริงๆแล้วพระเอกก็ได้ไปที่เกาะเชจูแต่เขาไม่ได้ไปหานางเอกตามนัดในห้วงเวลานั้นซึ่งนางเอกก็ได้เขียนบันทึกเอาไว้ว่าจดหมายของพระเอกเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเพียงอย่างเดียวที่เธอพอจะมีแต่ก็แอบแฝงด้วยความว่างเปล่า ต่อมานางเอกก็ได้พบกับยีฮุนแฟนเก่าของเธอโดยบังเอิญขณะที่เธอนั่งกินกาแฟอยู่และก็ได้รู้ว่าเขากำลังจะแต่งงานเธอกลับบ้านมาและนั่งลงร้องไห้เสียใจเพียงลำพังจากนั้นเธอก็ได้เขียนเล่าเรื่องราวให้พระเอกฟังเธอคิดว่าเธอลืมยีฮุนได้แล้วแต่เอาเข้าจริงพอได้ยินเสียงเขาหัวใจของเธอก็แตกสลายอีกจนได้และบอกว่าเธอเสียใจจริงๆซึ่งเมื่อพระเอกได้อ่านก็ทำให้เขารู้สึกเสียใจเหมือนกัน ก่อนที่เขาจะดื่มไวน์ย้อมใจและไปรอนางเอกที่สถานีรถไฟ ในช่วงเวลาที่เขาเคยเจอเธอ แล้วพระเอกก็ได้เจอนางเอกที่เดินตรงมาหาเขา แล้วเธอก็เดินผ่านเขาไปเพื่อไปหายีฮุนซึ่งในตอนนั้นยีฮุนยังเป็นแฟนเธออยู่ และท่าทางของนางเอกนั้นเหมือนไม่เคยรู้จักพระเอกมาก่อนจึงทำให้เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากและคิดว่าเขาคงเป็นแค่คนแปลกหน้าของเธอก็เท่านั้นและคงไม่มีความหมายอะไรเขาเดินไปหาเธออีกครั้งและมองหน้าเธอแต่นางเอกในตอนนั้นก็ไม่รู้จักเขาอยู่ดีก่อนที่เธอจะเดินขึ้นรถไฟไปปล่อยให้พระเอกยืนจมอยู่กับความผิดหวังอันแสนเจ็บปวดอีกครั้งแต่ทั้งคู่ก็ยังคงเขียนจดหมายหากันอยู่นางเอกบอกว่าเธอมีความสุขทุกครั้งที่ได้เปิดอ่านจดหมายของเขาส่วนพระเอกก็บอกว่าเขาจะช่วยเธอลืมความผิดหวังนี้เองและถามว่าทำไมไม่บอกความรู้สึกนี้กับเขาตั้งแต่แรกเก็บเอาไว้ทำไมและบอกว่าเธอเคยขอ il mare นำโชคดีมาสู่เขาและการได้รู้จักเธอนั้นก็เป็นโชคดีอันใหญ่หลวงสำหรับเขาแล้วและบอกอีกว่าเขาจะคืนโชคดีให้แก่เธอบ้างไม่ว่าเธอหวังอะไรเอาไว้ก็ขอให้เธอได้สมหวังดั่งใจและขอบคุณมากสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะบอกว่าลาก่อน วันต่อมานางเอกได้ไปหาพระเอกที่ออฟฟิศที่เขาทำงานอยู่แต่เมื่อไปถึงก็เจอแต่เพื่อนสนิทของเขาเธอหันไปเห็นรูปบ้านริมทะเลตรงฝาผนังซึ่งเป็นรูปเดียวกับบ้านริมทะเลที่กำลังสร้างที่เกาะเชจูแถวบ้านของเธอเพื่อนของพระเอกก็บอกว่าซองหยวนได้อุทิศบ้านหลังนี้ให้แก่เธอและบอกอีกว่าพระเอกถูกรถชนขณะที่กำลังเดินข้ามถนนเพื่อไปหาใครคนหนึ่ง นางเอกก็รู้ได้ทันทีว่าเขากำลังข้ามถนนไปหาเธอที่ร้านกาแฟในวันนั้นตามที่เธอได้เขียนเอาไว้ในจดหมายที่เธอเขียนไปเล่าให้เขาฟังว่าเธอได้นัดเจอกับยีฮุนแฟนเก่าของเธอเป็นครั้งสุดท้ายที่ร้านกาแฟชื่อว่าร้านยามเช้าในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และเขาก็คงกำลังไปหาเธอในวันนั้นหลังจากนั้นนางเอกก็รีบไปที่บ้าน il mare เพื่อเขียนจดหมายบอกพระเอกในอดีตว่าอย่ามาหาเธอที่ร้านกาแฟโดยหวังว่าเขาจะได้รับจดหมายก่อนที่จะออกมาหาเธอในวันนั้นเธอคุกเข่าลงร้องไห้หวังให้จดหมายไปทันเวลาซึ่งวันนั้นที่ร้านกาแฟนางเอกได้ทำแก้วน้ำหล่นแตกและพระเอกที่กำลังข้ามถนนไปหาเธอก็โดนรถชนเข้าอย่างจังซึ่งนางเอกในตอนนั้นก็มองออกมาเห็นเขานอนอยู่กลางถนนและพยายามยื่นมือไปหาเธอแต่ว่าเธอก็ไม่รู้จักเขาก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลงในเวลาต่อมาตัดมาที่ปี สองพัน นางเอกในตอนนี้นั่งเสียใจร้องไห้อยู่หน้าตู้จดหมายที่บ้าน il mare และบอกว่าอย่าทิ้งฉันไปขอร้องล่ะนายห้ามตายนะและบอกว่าเธอขอโทษเพื่อหวังว่าเธอจะแก้ไขอดีตได้ซึ่งใจความตอนหนึ่งในจดหมายพระเอกได้เขียนบอกนางเอกเอาไว้ว่าในอีกสองปีข้างหน้าถ้าเขาไม่โผล่ไปแสดงว่าเราไม่ใช่เนื้อคู่กันก่อนที่ภาพจะตัดมาปัจจุบันตอนที่นางเอกกำลังจะขนของเพื่อจะย้ายออกจากบ้าน il mare ก็มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นซึ่งก็คือพระเอกนั่นเองเขาได้เดินมาหาเธอที่หน้าบ้านนางเอกจึงถามว่าคุณเป็นใครพระเอกจึงได้หยิบจดหมายฉบับสุดท้ายที่นางเอกเขียนถึงเขาขึ้นมาและบอกว่าคุณพร้อมจะรับฟังเรื่องรักขลังๆไหมไว้ใจผมหรือเปล่าสรุปแล้วพระเอกได้รับจดหมายฉบับสุดท้ายที่นางเอกได้เขียนหาเขาว่าอย่ามาหาเธอที่ร้านกาแฟเขาจึงไม่ได้ไปพบเธอในวันนั้นและทำให้เขาไม่ถูกรถชนเรื่องราวเศร้าๆจึงไม่เกิดขึ้นและในที่สุดเขาก็ได้มาพบเธอในอีกสองปีต่อมาตามสัญญาซึ่งก็คือปัจจุบันนั่นเองและสุดท้ายหนังก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับกับเรื่อง il mare ลิขิตรักข้ามเวลาและถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม